สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook หรือที่มาดูใน YouTube นะฮะ วันนี้ผม ต้นเมืองนนท์นะฮะกฎหมายน่ารู้หูสว่างหูตาสว่างก็อยากจะมาสนทนาพูดคุยกับท่านในประเด็นเรื่อง เอ่อมีความพยายามที่จะนะครับตามข่าวนะฮะมีความพยายามที่จะ ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความในกรณีที่เปิดสภาไม่ได้นะครับตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะฮะประกอบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ คือเขาหาเรื่องอะครับคือเมื่อคืนเนี้ยคือวันนี้วันที่หกนะฮะมีนาเมื่อคืนนายสุเทพเทือกสุบรรณหัวหน้ากบฏกปปสอะไรเนี่ยฮะเลขากบฏเนี่ย ก็ดูประหนึ่งเหมือนจะรู้ทิศทางนะครับเขาประกาศนะครับว่าจะมีในอะไรไพบูลย์นิติตะวันสวกบฏเหมือนกันเนี่ยนะครับ จะไปยื่น ออขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความในกรณีที่ คือรัฐธรรมนูญกำหนดว่า จะต้องมีการเปิดสภาภายในสามสิบวันนะครับนับแต่ที่มีการเลือกตั้ง นะครับ รัฐธรรมนูญมาตรานี้นะฮะก็ไปโยงกับ มาตรา คือร้อยร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเออร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยวรรคแรกเขาบัญญัติว่าภายในสามสิบวันเนี่ย นับนับแต่วันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเรามีการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ นี้ในสายสามสิบวันนับแต่มีการเลือกตั้งเนี่ย ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภาเพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก อันนี้ก็จะไปโยงกับมาตราหนึ่งเจ็ดสองนะครับ เขาบอกว่าให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีการเรียกประชุมรัฐสภาเป็นครั้งแรกตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ นี่พอมันเปิดสภาไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่ามีไม่ครบนะฮะ มีไม่ครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะคือมีสสไม่ถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าคน นะครับก็ทำให้เปิดสภาเพื่อประชุมไม่ได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้อย่างนั้นนะฮะว่าต้องไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่น้อยกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะฮะสสถึงจะเปิดประชุมสภานัดแรกได้เมื่อเปิดประชุมแล้วก็จะต้องหาโหวตหานายกนะครับ เขาก็จะเอาเรื่องนี้ไปตีความเพื่อให้ เอ่อเพื่อให้เกิดสุญญากาศนะพูดง่ายๆนะฮะเพราะว่า เพราะว่าเขาบอกเขาก็อ้างว่ามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเนี่ยกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยเขาบัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญนะฮะนี่มันเกินมันจะเกินสามสิบวันในวันที่สี่ซึ่งเกินมาแล้วแหละนะฮะ สี่มีนาก็เกินสามสิบวันนะแต่มีการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ นะสามสิบวัน ก็พวกนี้ก็จะพยายามหาเหลี่ยมหาเล่หามุมอะไรต่างๆซึ่งก็จะเป็น เราก็ได้เห็นว่าพวกองค์กรอิสระต่างๆก็จะเป็นที่เขาเขาคิดว่าเป็นพวกเขานะฮะก็จะส่งไปมี เอ อาร์ อะไรก็ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตลอด นี่วันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจว่าโดยโลกสากลเนี่ยเขา นะครับ คือมันมีในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนนะฮะท่านไม่ต้องเป็นนักกฎหมายนะครับใครไม่ต้องเรียนเป็นคือคนที่เรียนภาษาไทยอ่านภาษาไทยได้เนี่ยก็ต้องเข้าใจนะครับว่า ในมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ยคณะรัฐมนตรีนะครับเขาบัญญัติไว้อย่างนี้นะฮะคณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่ง ต้องอยู่ในตำแหน่งเพื่อปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่จะเข้ามารับหน้าที่ ถูกไหมฮะ คือต้องใช้ต้องเนี่ยคือมันมีสภาพบังคับอยู่แล้วนะว่าต้องต้องเลยนะครับสภาพบังคับอย่างเด็ดขาดเลย คือต้องอยู่จนกว่าที่จะมีรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามา เป็นอย่างอื่นไม่ได้ ทีนี้ไอ้มาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยนะฮะที่ผมพูดครั้งเอ่อเมื่อตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในเมื่อสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจะต้องเปิดประชุมสภานัดแรกเนี่ยนะครับภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ ถามว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับกับคณะรัฐมนตรีรักษาการหรือไม่อย่างไรคือไม่เกี่ยวเลยนะครับ การหาคนเข้ามานะให้ครบนะฮะจำนวนตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยเป็นหน้าที่ของกกต.โดยตรง นะครับไม่ได้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ได้เป็นหน้าที่ของ นายกรัฐมนตรีรักษาการไม่ได้เป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีรักษาการชุดนี้แม้แต่น้อยนะ รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ชัดเจนเลยครับแจ่มแจ้งชัดแจ๋วเลยนะครับว่า เอ่อ ว่า ในในมาตราสองร้อยสามสิบห้านะฮะบอกว่าคณะกรรมการเลือกตั้งเป็นผู้ควบคุมนะฮะและดำเนินการ จัดหรือจัดให้มีการเลือกตั้งหรือสรรหาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เห็นไหมอันนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติชัดเจนเลยวรรคหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อเราพิจารณาในตัวบทนะฮะของรัฐธรรมนูญ ทั้งหมดในในรัฐธรรมนูญนี้เลยนะฮะตั้งแต่มาตราหนึ่งจนมาตราสามร้อยเก้าเนี่ย ไม่มีมาตราไหนเลยที่ว่าเมื่อเปิดประชาประชุมสภาไม่ได้แล้วจะทำให้ อำนาจของ ของ รัฐมนตรีรักษาการเนี่ยนะครับ จะต้องหมดสภาพไป นะฮะเพราะมันไม่เกี่ยวกันนะครับ นิตินิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารมันก็แยกกันอยู่แล้วนะฮะ นิติบัญญัติเมื่อเปิดนิติสภานิติบัญญัติไม่ได้นะครับมันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับฝ่ายบริหารเพราะว่า เพราะว่าไม่มีรัฐธรรมนูญ มาตราไหนบัญญัติไว้เลยว่าเมื่อเปิดสภาไม่ได้แล้วให้รัฐมนตรีรักษาการหมดสภาพไป การตีความในรัฐธรรมนูญจะต้องตีความที่ตามที่มีตัวอักษรอยู่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ จะตีความเกินขยายอำนาจหรือไม่ซึ่งไม่มีอยู่ในรัฐธรรมนูญหรือเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่ก็ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็จะเทิดมีคำวินิจฉัยแบบนั้นก็จะเป็น การกระทำผิดซ้ำซากให้ชาวโลกเขาหัวเราะเยาะหยันกันอีกนะฮะ เมื่อครั้งที่แล้วก็ คือศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้ก็เรียกว่าทำอะไรได้ตามอำเภอใจนะครับเติมข้อความเข้าไปในรัฐธรรมนูญหมายความว่าไม่มีรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ก็คำว่าอาจเนี่ยที่เราว่าไม่มีคำว่าอาจก็ไปใส่ว่าอาจจะให้เสียดินแดนนะครับ อย่างเงี้ยก็เป็นการ เอ่อเขาเรียกเพิ่ม ตัวบทเข้าไปโดยที่ไม่มีอยู่ในตัวบท นะฮะหรือไม่และหรืออะไรเงี้ยก็รัฐธรรมนูญชุดนี้ศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะครับก็ทำมาแล้วเพราะฉะนั้นที่มาพูดวันนี้ก็คืออยากจะให้พี่น้องประชาชนได้ ได้ร่วมกันรู้นะฮะอีกครั้งหนึ่งว่าในกรณีแบบนี้ถ้าจะมีคำวินิจฉัยเขาจะยื่นภายในวันที่สิบนี้มั้งครับนะฮะวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยเห็นข่าวว่านายไพบูลย์นิติตะวันสวลากตั้งเนี่ยนะฮะจะเอาเรื่องนี้ไปยื่นเพื่อให้ศาลวินิจฉัย ว่า ความเป็นนายกรัฐมนตรีของและคณะรัฐมนตรีเนี่ยหมดสภาพไปเพราะว่าไม่สามารถเปิดประชุมสภาได้ แต่ถ้าเป็นเป็นศาลรัฐธรรมนูญตามปกตินะฮะเป็นศาลรัฐธรรมนูญที่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมศาลรัฐธรรมนูญที่ทรงไว้ ด้วยอำนาจนิติรัฐนิติธรรม และ เป็นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งพยายามจะรักษา หลัก ของบ้านของเมืองไว้เนี่ย ไม่มีทางจะวินิจฉัยเป็นอย่างอื่นนะครับเพราะว่าไม่มีตัวบทที่บัญญัติไว้ให้หมดสภาพ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะไม่มีศาลรัฐธรรมนูญประเทศไหนในโลกนะฮะหรือรัฐธรรมนูญนะครับตัวรัฐธรรมนูญในประเทศไหนในโลกเนี่ย จะทำให้รัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเนี่ยฝ่ายบริหารของบ้านเมืองเกิดสุญญากาศนะ อย่างเช่นในกรณี อย่างสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ก็รัฐธรรมนูญเขายาวยาวนานมากนะฮะสองร้อยกว่าปีนะครับสองร้อยกว่าปีเกิดพร้อมๆไล่ๆเลี่ยๆกับกรุงเทพมหานครเรานี่แหละ แต่ว่าตอนที่ร่างเสร็จเนี่ยตอนที่ร่างเนี่ยเรื่องที่มาของประธานาธิบดีเนี่ยก็เขาก็ตอนนั้นก็เขาเขาคงไม่ได้คิดมากมายนะฮะ คือถ้ารัฐมนตรีประธานาธิบดีตายไปก็เป็นรองประธานาธิบดีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่เขาก็ตระหนักถึงตรงนี้นะครับว่าตอน ว่าผู้นำของประเทศเนี่ยมีความสำคัญจะให้เกิดช่องว่างหรือสุญญากาศไม่ได้ สหรัฐอเมริกาก็มีการแก้ไขนะครับ เป็นการแก้ไขเป็นการ amendment ครั้งที่ยี่สิบห้านะฮะคือเมื่อปีสองพัน เอ่อปีคศหนึ่ง น่าจะเป็นหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะครับ มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะฮะ amendment ครั้งที่ยี่สิบห้าแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ตรงกับพศของเราก็สองพันห้าร้อยสิบนะฮะประมาณนั้นนะเขาก็แก้ไขแก้ไขเรื่องอะไรฮะแก้ไขก็คือว่าเมื่อประธานาธิบดีเนี่ยฮะลำดับของการเป็นประธานาธิบดีเนี่ยสมมติว่าประธานาธิบดี ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ว่าจะตายลาออกหรือมีเหตุอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีลำดับนะฮะคนที่จะเป็นประธานาธิบดีต่อไปก็คือมีลำดับรองประธานาธิบดีนะฮะ คนเมื่อรองเอ่อรองเมื่อประธานาธิบดีเนี่ย ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็ให้รองประธานาธิบดีขึ้นมา ถ้าเกิดรองประธานาธิบดีไม่ได้อีกดันสมมุติว่าไปโดนไปเครื่องบินตกพร้อมกันสองคนก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นประธานสภาหรือประธานประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือประธาน วุฒิสภา นะฮะ ถ้าว่าสองคนนี้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็จะมีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญเลยครับเป็นลำดับเลยนะฮะก็จะเป็นพวกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะฮะรัฐมนตรีว่าการเป็นลำดับไปแหละครับคือเขาไม่ให้มีช่องว่างเลยนะครับไม่ให้มีช่องว่างไม่ให้เกิดสูญญากาศของผู้ฝ่ายบริหารเลยนะฮะ ผมเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่ไม่ว่าเพราะเหตุอะไรนะฮะอาจจะตายเครื่องบิน เอ่ออาจจะตายหรือลาออกหรือมีเหตุอะไรทางการเมืองเนี่ยเขาจะมีลำดับนะฮะเป็นรองประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็เป็นเอ่อมีประธานเอ่อมีประธานเอ่อ อะไรนะฮะ เอ่อ ประธานสภานะฮะประธาน รัฐสภาก็ประประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวุฒิสภานะครับ เมื่อปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ก็จะมีรัฐมนตรีต่างๆรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีกลาโหมถ้ารัฐมนตรีหมดไปหรือไปเกิดไปวางระเบิดกันในสภาตูมเดียวตายก็จะเป็นมีประธานเอ่อเขาเรียกอะไรนะฮะ Supreme Court นะฮะประธานศาลสูงสุดของสหรัฐก็ทำหน้าที่แทน จะเห็นได้ว่า เขาแก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ยเขาก็เล็งเห็นแล้วว่า ถ้าเกิดประเทศเกิดสูญญากาศเนี่ยก็จะเกิด เอ่อเกิดความเขาเรียกว่าโกลาหลนะฮะเกิดการบริหารประเทศไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการตีความของของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยหลักทั่วไปจะต้องตีความไม่ให้เกิดสูญญากาศไม่ให้เกิดปัญหาทางการเมือง นะฮะไม่ให้เกิดความเสียหายทางการเมือง นะครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วนิติรัฐนิติธรรมอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าถ้าตามหลักเลยเนี่ยนะครับตีตามตัวอักษรตีตามตัวอักษรตีตาม หลักนิติรัฐนิติธรรมเลยเนี่ยท่านไปหาอ่านได้มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองและหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ย ก็ไม่มีมาตราไหนที่บัญญัติไว้ว่าถ้าเปิดสภาไม่ได้แล้ว ทำให้สถานะของความเป็นคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีที่รักษาการอยู่เวลานี้นะครับสิ้นสภาพลงนะครับ แล้วก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตาม เอ่อ เอ่อการที่จะมีการยื่นเพื่อให้เข้าไปตีความในศาลรัฐธรรมนูญในกรณีนี้ในวันที่สิบนะครับ ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับมีอะไรก็ มีอะไรข้อสงสัยนะในปัญหาข้อกฎหมายก็มาเขียนฝากปัญหาคำถามไว้ในใน Facebook ของผมได้นะครับที่ที่จะวางไว้เนี่ยนะฮะ ผมถ้าผมไม่ทราบผมก็จะไปค้นคว้าให้นะครับแต่ถ้าว่าพอจะทราบนะฮะ ก็ก็จะตอบให้ทันทีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ทราบข้อเท็จจริงจริงๆเราก็จะไปผมก็จะไปเสีย ลองไปค้นคว้าหาข้อกฎหมายข้อเท็จจริงมาตอบท่านที่เป็น แฟนแฟนๆที่ติดตามในใน Facebook ผมอยู่นะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาสนทนาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็มีโอกาสก็จะมาพูดคุยสนทนากันใหม่ในวาระที่ในวาระต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ